ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สถาบันช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับวันนี้จะพาท่านมาดูนะครับการอบรมของบ้านโฟมสีเมืองนนท์กับสถาบันช่างรู้คู่บ้านนั้นเราเปิดอบรมทุกเดือนนะครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีผมสัญชัยขนานที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ใช้วัสดุมาแล้วก็ที่สำคัญครับมีคุณคณากรที่จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ใช้แผ่น EPD นะครับหรือว่าการใช้ตั้งแต่ EPS มารุ่นแรกๆนะครับจนวันนี้เป็นแผ่น EPD โฟมนะครับในการสร้างบ้านนะครับทำได้ทั้งพื้นผนังแล้วก็หลังคานะครับในการถ่ายทอดนั้นเราถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงแล้วก็เน้นให้ทุกท่านนั้นลงมือทำวันเดียวท่านสามารถทำได้ทำเป็นและที่สำคัญเราเน้นว่าท่านสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างบ้านต่อยอดในการสอนต่อหรือต่อยอดในการใช้วัสดุ EPD ในการสร้างบ้านได้นะครับเพราะว่าคุณคณากรนั้นเขามีความมุ่งมั่นและก็มีความตั้งใจที่จะแชร์และก็ถ่ายทอดนะครับส่วนผมเองนั้นก็จะไปจากหน้างานก็นำมาแชร์เทคนิคต่างๆในการใช้งานนะครับ จุดสำคัญครับเมื่อเรียนรู้หรืออบรมแล้วนะครับถ้ากลับไปแล้วไม่ทำลืมแน่นอนครับเช่นบ้านหลังนี้ครับอบรมเสร็จผ่านไปไม่เท่าไหร่นะครับก็สั่งนี่ครับสั่งแผ่น EPD สั่งกาวส่งไปนะครับจากนั้นครับเริ่มทำงานวันนี้ท่านเจ้าของบ้านนะครับส่งรูปมาให้ดูว่าวันนี้บ้านหนึ่งหลังที่จังหวัดชลบุรีของคุณโกวิทนั้นสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่ครับการใช้โฟมนั้นต้องใช้ควบคู่กับกาวต่อเคลือบโฟมตราช่างรู้คู่บ้านนะครับใช้ในการต่อระหว่าง EPD กับ EPD ระหว่าง EPD กับ U-frame กับเสาหรือต่างวัสดุกันนั่นเองนะครับ หลังจากติดตั้งแผ่น EPD เสร็จนะครับน้ำยาที่สำคัญก็คือน้ำยาทาประสานโฟมครับน้ำยาทาประสานโฟมนั้นจะทาไปบนผนัง EPD หรือผนังโฟมก่อนที่จะมีการฉาบแบบนี้นะครับทาไปแล้วก็ปล่อยไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับจากนั้นก็จะเริ่มฉาบนะครับการฉาบนั้นจะติดด้วยตะแกรงกงไก่หรือจะติดตาข่ายไฟเบอร์นะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือความสนใจในการใช้วัสดุนะครับแต่ที่สำคัญครับวันนี้บ้านหนึ่งหลังนะครับสร้างด้วยคนไม่กี่คนบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน2ชั้นชั้นล่างนั้นเป็นบ้านที่ก่ออิฐนะครับแต่ชั้น2ตั้งแต่พื้น ผนังนะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคานั้นเป็น EPD ทั้งหลัง จากการอบรมวันเดียวสั่งแผ่น EPD ไปใช้สร้างบ้านได้แบบนี้นะครับนี่คือผลงานของคุณโกวิทจากจังหวัดชลบุรีที่ส่งมาให้ท่านได้ดูกันนะครับวันนี้ใครสนใจเรียนรู้นำไปต่อยอดสามารถมาเรียนรู้อบรมได้กับผมสัญชัยขนานและก็คุณคณากรแจ้งสว่างเราถ่ายทอดกันทุกเม็ดเพื่อนำไปสร้างบ้านได้แบบนี้ครับโทรมาได้ครับ 091-789-3563 02-526-4073 ขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ